วันนี้นะคะ หนูดีก็ใช้ cotton summer นะคะ เส้นจะใหญ่นิดนึงนะคะ ไม่ใช่ cotton summer เส้นเล็กนะคะ จะเป็นเส้นใหญ่ ก็หนูดีใช้เข็มนะคะ เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เริ่มต้นด้วยการจับไหมพรมให้เป็นวงกลมนะคะ จากนั้นสอดเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมขึ้นมานะคะ ถักขึ้นมาสามห่วงโซ่นะคะ ถักพอคอนะคะ ในวงกลมที่เราจับไว้ ทั้งหมด ยี่สิบสาม หลักนะคะ พอคอทั้งหมด ยี่สิบสาม หลัก ตอนนี้นุดีก็ได้พอคอทั้งหมด ยี่สิบสาม หลัก ก็ให้ดึงไหมพรมนะคะ รูด จากนั้นก็เชื่อมต่อนะคะ กับสามห่วงโซ่แรก นี่นะคะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วให้เราสอดเข็มเข้าไป ด้านล่างห่วงโซ่แบบนี้นะคะ คล้องหน้านะคะ เราถักคล้องหน้าที่ตัวหลักนะคะ พยายามสอดเข้าไปคล้องหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราดึงไหมออกมานะคะ ก็เราคล้องให้ ได้ทั้งหลัก แบบนี้นะคะ นี่นะ คล้องหน้าแบบนี้ แล้วก็ดึง ถักเลื่อนห่วงขึ้นมานี่นะคะ เลื่อนห่วง เสร็จแล้วก็ถักห่วงโซ่ขึ้นมานะคะ สี่ห่วงโซ่นะคะ แล้วก็ คล้องหน้าอีกนะคะ ไม่สอดเข้าไปในห่วงแบบนี้แต่ให้เราคล้องแบบนี้นะคะคล้องหน้าเหมือนเดิม พอหนึ่งคอนะคะคล้องหน้า หนึ่งหลักแล้วก็ถักหนึ่งห่วงโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะคล้องหน้า นี่นะคะวิธีการคล้องหน้านะคะ ก็เราทำแบบนี้ให้จบแถวนะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักแล้วก็หนึ่งห่วงโซ่แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะคล้องหน้านะ นี่นะคะหนูดีก็ถักมาจนจบหลักสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ นี่นะเราใกล้จะได้เชื่อมต่อแล้วเราจะมีทั้งหมด ยี่สิบสามหลักพอหนึ่งคอกับหนึ่งหลักสามห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนับอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะถูกต้องแล้วก็ หนึ่งห่วงโซ่จากนั้นก็เชื่อมต่อที่ห่วงโซ่ที่สามนะคะ เลื่อนห่วงเชื่อมต่อเลย เชื่อมต่อเสร็จแล้วให้เราคล้องนะคะด้านล่างเลื่อนห่วงขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้ถักขึ้นมาห้าห่วงโซ่นะคะ ห้าห่วงโซ่แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ คล้องหน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้า สองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้า สองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้านะคะในแถวที่สาม ถักให้จบแถวนะคะ นี่นะคะก็ถักมาจนจบแถวสามนะคะ จบที่สองห่วงโซ่ แล้วก็เราจะเลื่อนห่วงนะคะ เชื่อมต่อที่ห่วงโซ่ที่สามนะคะ ตอนนี้ก็นับหลักก่อนว่าได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม หลักพอหนึ่งคอกับสามห่วงโซ่ไหมให้รวมเป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อครบแล้วก็เชื่อมต่อที่ห่วงโซ่ที่สามนะคะ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะคะ ในห่วงโซ่ที่สามก็ให้เราคล้องหน้านะคะเหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าไปใต้หลักแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาเลื่อนห่วงคล้องหน้า จากนั้นนะคะให้ถักห้าห่วงโซ่นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอคล้องหน้านะคะ แล้วสองห่วงโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอคล้องหน้า สองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้า ถักให้จบแถวนะคะ จบที่สองห่วงโซ่สุดท้ายของแถวที่สี่นะคะ เชื่อมต่อที่ห่วงโซ่ที่สาม นี่นะคะ เชื่อมต่อที่ห่วงโซ่ที่สาม เลื่อนห่วงขึ้นมา เชื่อมต่อแบบนี้ จากนั้นถักหนึ่งห่วงโซ่นะคะ หนึ่งห่วงโซ่เสร็จแล้วถักทอคอในสองห่วงโซ่ นี่นะคะ สองห่วงโซ่ระหว่างหลักของเรานะคะ ตรงนี้เราก็ถักคอทอลงไปสามหลักนะคะ สามหลักคอทอแล้วก็มาที่สองห่วงโซ่ถัดมา ถักคอทอสามหลักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาสองห่วงโซ่ถัดมาก็คอทอสามหลัก ให้เราถักคอทอนะคะ สามหลักในทุกๆสองห่วงโซ่ของเรานะคะ ก็ให้เราถักไปเรื่อยๆให้จบในแถวที่ห้าของเราแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็จบแถวที่ห้านะคะ มาถึงหลักสุดท้ายแล้วทอคอ ก็ให้เราเชื่อมต่อนะคะ ด้วยเลื่อนห่วงที่คอทอหลักแรกของแถวที่ห้าของเรา เลื่อนห่วงแล้วถักหนึ่งห่วงโซ่ขึ้นมาและซ้ำคอทอลงไปนะคะ ในจุดที่เราเชื่อมต่อ แถวที่หกนะคะ คอทอหนึ่งหลักต่อหนึ่งหลักไปนะคะ ให้จบแถวนะคะ แถวที่หก คอทอหนึ่งหลักต่อหนึ่งหลักให้จบแถว ตอนนี้นะคะก็จบในแถวที่หกนะ ก็นุดีจะเชื่อมต่อที่คอทอหลักแรกนะคะ เลื่อนห่วงมาเลย ถักขึ้นมาหนึ่งห่วงโซ่นะคะ หนึ่งห่วงโซ่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะถัก แบบใหม่ในแถวที่เจ็ดของเรานะคะ คล้องไหมก่อน จากนั้นก็ ย้อนลงไปนะคะ ในแถวที่สี่ คล้องหลัก พอหนึ่งคอแบบนี้ เราก็ดึงไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็พันไหมอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ให้ดูก่อน เราจะถักเม็ดข้าวโพดนะคะ พันไหมแล้วก็สอดเข้าไปในหลักพอหนึ่งคอเหมือนเดิมนะคะ ดึงไหมขึ้นมาในครั้งที่สอง นี่นะ ให้ดูจะมีห้าเส้นบนเข็มแล้ว แล้วก็พันไหมอีกครั้งหนึ่ง สอดเข้าไปในหลัก พอหนึ่งคอ ดึงไหมขึ้นมาในครั้งที่สาม นี่นะคะ ไหมพรมจะเริ่มมากขึ้น พันไหมอีก แล้วก็สอดเข้าไป ในหลัก พอหนึ่งคอนะคะ ดึงไหมขึ้นมาในครั้งที่สี่นะคะ สี่รอบแล้วนะคะ ก็พันไหมอีกรอบหนึ่งในครั้งที่ห้านะคะ สอดเข้าไปในหลักพอหนึ่งคอ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมานะคะ ครั้งที่ห้า นะคะ ก็พยายามให้มัน ยาวนิดนึงแบบนี้ ทีนี้ก็ดึงไหมผ่านไหมพรมทั้งหมดที่เรามีบนเข็ม ถักห่วงโซ่ล็อกนะคะ หนึ่งห่วงโซ่ จากนั้นเนี่ยให้เราเว้น หนึ่งห่วงโซ่ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็มาในห่วงโซ่ถัดไป ถักคอทอหนึ่งหลัก ก็ที่ห่วงโซ่ถัดมาก็คอทออีกหนึ่งหลัก จากนั้นนะคะ ถักเหมือนเดิม ในหลักถัดไปเม็ดข้าวโพด พันไหมก่อน จากนั้นก็ สอดเข้าไปในหลักพอหนึ่งคอในแถวที่สี่ ดึงไหมขึ้นมาครั้งที่หนึ่ง พันไหม สอดเข้าไปในหลักพอหนึ่งคอ ดึงไหมขึ้นมาครั้งที่สอง พันไหม สอดเข้าไปในหลักพอหนึ่งคอ ดึงไหมขึ้นมาครั้งที่สามนะคะ แล้วก็พันไหม นี่นะสังเกตจะเยอะขึ้นละ พันไหม สอดเข้าไปในหลักพอหนึ่งคอ ดึงไหมขึ้นมาครั้งที่สี่นะคะ ก็พันไหมแล้วก็สอดเข้าไปในหลัก เราก็ดึงไหมขึ้นมาในครั้งที่ห้านะคะ ห้ารอบ จากนั้นก็ ดึงไหมผ่านไหมพรมทั้งหมดบนเส้นถักหนึ่งห่วงโซ่ เว้นหนึ่งห่วงโซ่นะคะ ดูให้ดีๆตรงนี้เว้นหนึ่งห่วงโซ่ แล้วก็ ถักคอทอนะคะ ในสองหลักถัดมา ก็ให้เราถักนะคะ แบบนี้นะคะ ให้จบรอบแถวในแถวที่เจ็ดของเรานะ นี่นะคะ นุดีก็ถักใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ ก็นุดีเหลือคอทอสองหลักสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราเชื่อมต่อนะคะที่ หลักแรกนะคะ เม็ดข้าวโพดเม็ดแรกนะคะ เลื่อนห่วงขึ้นมาเลยนะคะ ก็จบในแถวที่เจ็ดนะคะ ต่อมาในแถวที่แปดก็เลื่อนห่วงมาหนึ่งห่วงโซ่นะคะ จากนั้นถักหนึ่งห่วงโซ่ แล้วก็ซ้ำคอทอลงไปในหลักแรกนะคะ เราก็คอทอในหลักที่สองนะคะ จากนั้นให้ถักสามห่วงโซ่นะคะ สามห่วงโซ่แล้วก็กระโดดมาที่สองคอทอถัดมาก็ถักคอทอหนึ่งหลักต่อหนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็ถักสามห่วงโซ่ แล้วก็มาที่สองคอทอถัดมาก็ถักคอทอหนึ่งหลักต่อหนึ่งหลักไป แล้วก็ถักสามห่วงโซ่นะคะ ถักให้จบนะคะในแถวที่แปดแบบนี้เลยนะคะ มาถึงสามห่วงโซ่สุดท้ายของแถวที่แปดนะคะ สามห่วงโซ่สุดท้ายให้ถักแค่หนึ่งห่วงโซ่นะคะ หนึ่งห่วงโซ่เราก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ สอดเข้าไปในคอทอหลักแรกตรงนี้นะคะ ให้ถักพอหนึ่งคอ เราก็จะได้อยู่จุดกึ่งกลางแบบนี้ ถักขึ้นหนึ่งห่วงโซ่นะคะ จากนั้นให้ซ้ำคอทอนะคะ ลงไปหนึ่งหลัก แล้วก็ถักห้าห่วงโซ่นะคะ ห้าห่วงโซ่ แล้วก็มาที่สามห่วงโซ่ถัดมาให้ถักคอทอหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถักห้าห่วงโซ่ แล้วก็คอทอในสามห่วงโซ่ถัดไปนะคะ ถักแบบนี้เรื่อยๆให้จบในแถวที่เก้านะคะ นี่นะคะก็คอทอหลักสุดท้ายของแถวที่เก้าแล้วก็ห้าห่วงโซ่เนี่ยหนูดีจะเปลี่ยนเป็นถักสองห่วงโซ่นะคะ สองห่วงโซ่แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งหลักเชื่อมต่อที่คอทอ หลักแรกของแถวนี่นะคะพอหนึ่งคอ ถักลงไป เราก็จะได้นะคะหลักของเราอยู่ตรงกลางแบบนี้นะถักขึ้นหนึ่งห่วงโซ่นะคะแล้วก็ซ้ำคอทอลงไปหนึ่งหลัก จากนั้นมาที่ห้าห่วงโซ่ถัดมานะคะ ให้ถักพอหนึ่งคอนะคะหนึ่งหลักลงไป แล้วก็ถักหนึ่งห่วงโซ่ ซ้ำพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ถักหนึ่งห่วงโซ่ ซ้ำพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก หนึ่งห่วงโซ่ซ้ำพอหนึ่งคอหลักที่สี่ลงไปนะคะ หนึ่งห่วงโซ่ซ้ำพอหนึ่งคอหลักที่ห้านะคะ ลงไปนี่นะคะหลักที่ห้า แล้วก็ให้เราถักอีกหนึ่งห่วงโซ่นะคะและก็ซ้ำพอหนึ่งคอหลักที่หกลงไป นี่นะคะก็จะได้หนึ่งกลุ่มนะคะแบบนี้ก็คือหกหลักพอหนึ่งคอ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆจากนั้นก็นะคะมาต่อที่ห้าห่วงโซ่ถัดมาให้ถักคอทอนะคะสองหลักลงไป ก็มาที่ห้าห่วงโซ่ที่สามนะคะเราจะถักเหมือนห้าห่วงโซ่ที่หนึ่ง ก็คือพอหนึ่งคอหกหลักนะคะ เริ่มด้วยพอหนึ่งคอหลักแรกนะคะ เราก็หนึ่งห่วงโซ่พอหนึ่งคอหลักที่สอง หนึ่งห่วงโซ่ พอหนึ่งคอหลักที่สาม แล้วก็หนึ่งห่วงโซ่พอหนึ่งคอหลักที่สี่นะคะ หนึ่งห่วงโซ่พอหนึ่งคอหลักที่ห้า หนึ่งห่วงโซ่พอหนึ่งคอหลักที่หก นี่นะคะเสร็จก็มาที่ห้าห่วงโซ่ที่สี่ก็ถัก คอทอสองหลัก ก็ให้เราถักแบบนี้นะคะให้จบในแถวที่สิบของเรานะคะ นี่นะคะนุดีก็ถักจนแถวที่สิบใกล้จะจบแล้วนะคะ ก็นุดีจะมาจบที่คอทอหลักสุดท้ายของนุดีนะคะ เพราะมันต้องมีสองหลัก เมื่อกี้เราเริ่มต้นไปหนึ่งหลักแล้ว เราก็จบในหลักที่สองลงไป จากนั้นให้เลื่อนห่วงนะคะ มาที่คอทอหลักแรกที่เราเริ่มแถวนะคะ เลื่อนห่วงเสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงมาที่พอหนึ่งคอหลักแรกของเรานะคะ จากนั้นนะคะให้คล้องหน้าพอหนึ่งคอหลักแรกนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงขึ้นมานะคะ เลื่อนห่วงแล้วก็ให้เราถักขึ้นมาห้าห่วงโซ่นะคะ จากนั้นให้เราถักพอหนึ่งคอนะคะ คล้องหน้าไปที่พอหนึ่งคอหลักที่สองนะคะ แล้วก็ถักสองห่วงโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอคล้องหน้าไปที่หลักที่สาม จากนั้นก็ให้เราถักห้าห่วงโซ่นะคะ ห้าห่วงโซ่แล้วก็ให้เลื่อนห่วงในห่วงโซ่ที่สองนี่นะคะ เลื่อนห่วงขึ้นมา ถักหนึ่งห่วงโซ่นะคะ แล้วทีนี้ก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ คล้องหน้าที่พอหนึ่งคอหลักที่สี่ แล้วถักสองห่วงโซ่นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอคล้องหน้าในหลักที่ห้า ถักสองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้าในหลักที่หก เราก็กระโดดข้ามมาที่พอหนึ่งคอของกลุ่มถัดไปเลยนะคะ นี่นะคะ กลุ่มถัดไปก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ บนพอหนึ่งคอหลักแรกคล้องหน้านะคะ แล้วก็ถักสองห่วงโซ่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอคล้องหน้าในหลักที่สอง สองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้าในหลักที่สาม แล้วก็ห้าห่วงโซ่นะคะ เลื่อนห่วงที่ห่วงโซ่ที่สอง ถักหนึ่งห่วงโซ่ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอคล้องหน้าที่หลักที่สี่ สองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้าในหลักที่ห้า สองห่วงโซ่ พอหนึ่งคอคล้องหน้าในหลักที่หก นี่นะคะ ก็ให้เราถักแบบนี้ให้จบแถวนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยก็จะกระโดดไปที่กลุ่มที่สาม พอหนึ่งคอหลักแรกคล้องหน้านี่นะคะ ให้ดูว่าชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะนุดีก็ถักมาจนครบรอบแล้วนะคะ ก็มาเชื่อมต่อที่ห่วงโซ่ที่สามของหลักแรกนะคะ เลื่อนห่วงเชื่อมต่อแล้วก็ถักหนึ่งห่วงโซ่ล็อกงานเป็นอันตัดใหม่นะคะ นี่นะคะ ก็วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ใครที่ถักตามก็อย่าลืมมาอวดผลงานกันได้นะคะ ส่วนชิ้นงานนี้เนี่ยนุดีไม่จบแค่นี้นะคะ คือว่านุดีจะทำเป็นชุดเดรสออกมานะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานที่จะต่อจากนี้แต่ไม่รู้ว่าจะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมต่อไปนะคะ